โอ้ยไปแล้วโอ้ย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 น้อยน้อยไอ้ไอ้อู้อู้ โอ้ กบเลยเขียด โอ้ย มาตัวน้อยตายแท้ เอาเอาเอานอนจกนอน
นอนนอนเอา
โอ้
อุ้ย
เอาเอาจกระวัง อืม
เอา
เนาะอืม
ต่างคนนี้คอยง่ายเราดึงเอาคอยได้น้ำ
เอา
ตัวใหญ่แต่เนาะ
อ๋อ จนดำให้หมดทุบ
ผู้
ตัวนี้นะมันก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นบ่
อืม เอา ลุ้น ได้บ่เอาเอาเอา
เอาแล้วไม่นน มาเอา
อุ้ยสาวอ่อนเนาะ โอ้ยรับก็มาได้อ่ะ
เออกันแนวนี้กับใครละบ่เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
รับก็มาได้
อืมโอ้เต้นโยงเยียโยงเยียงโยงเยียงโยงเยียงพี่น้องเอ้ย อืม
ป้า
เอาเอาเอานอนจกนอน
นอนนอนเอา
โอ้
อุ้ย
เอาเอาจกระวัง อืม
เอา
เนาะ
สมบัติก็ได้
ได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วโอ้ย สองบาทเท่านั้นครับเพิ่นได้คุดนะเฮ้อ
นอนจกอะไรเนาะ
<laughs> จากสิจกตัวใดนะเจ้านาเพราะว่าถึงงวรวมเราอยู่ในพกสินเฮ็ดใด
เจ้าบริภาษาโลกเขาจก
ได้กบอีกแล้วจ้าได้กบอีกแล้วจ้า เออ โอ้ยปวดว่าล้ม กบเลยเขียด โอ้ย มาตัวน้อยตายแท้ อืม
กบหน้าน้อย
โอ้มีแต่ผักขะแยง แต่แต่ผักขะแยงเต็ม
โอ๊ยกบอีแล้วกบอีแล้ว
กบอีกแล้ว เอาเพิ่นสิมามานี่ยัง
มา
โอ้ยไปแล้วโอ้ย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 น้อยน้อยไอ้ไอ้อู้อู้ โอ้
ลอก
เออ
เลย ล้นหมูของอากับบนมาไล่ตัวนี้เนาะ เออ
เออ
เป็นแม่ไม่
เออ
เฮาก็จะเปิดตุก
ไหลคุบกบ
มาขูดออกแบบนี้
อืมแล้วจากโต
เดี๋ยวช่องแล้วน้องหุ้นได้ซอกตู่แล้ว
เออ เขียด กบยังสิมาโตร้อยปานนะบ่ เอาเอาซ้อนบ่ ซ้อนซ้อน ซ้อนสองพี่น้องให้ขึ้นมาโตน้อยตายแท้
อันนี้แม่มัน
หรอ
นั่นคือพ่อมัน
น้อยตาย เสืออันน้อยกว่าเขียดอันโม่งู กบเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
อ้าวหาต่อจ้าหาต่อไป
ร้อยอีอันนี้กัน
รออีกแล้ว
ไม่ได้สร้างภาพ
อืม มีแต่สร้างภาพบ่
ภาพปริศนา
อืม
จะมีไหม จะมีหรือจะร้อยหรือจะไหล
มีบ่
เต็มอยู่อันเนี้ย
กระปู
ชอบยังไงบ่
ระวังตกน้ำเด้อลงน้ำ กระปู เออเอารุ่นพี่น้อง
พูดลงไปมันอ่อน
รุ่นจ้า ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ พุดกบอืม เลือกอยู่เลือกกินแหล้วพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็ได้ ตี <laughs> กระปู
กับหมูยังไง
เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ้า กระปูอืม เอาต่อ โอ้
ลอยอยู่
รอยุ รออีกแหละ
มีลงมาหูดังเจ้า
หูบางนึงนี่ก็ร้อยหูนี่ก็ร้อย กระปูบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้ยมีลมมาหูดังอย่างนี้ได้ครบอันนี้นั่น
อืม
กบน้อย
เอ๊ะ
มีได้เปอร์เซ็นต์
ลอยเศร้า
ร้อยซาวอ๋อร้อยซาวพี่น้องบาดนี้เอามาลุ้นกันว่าสิได้กบแท้บ่หรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรูกระปูนะจ๊ะทุกคนเนาะ เออ ลมนะพี่น้องเอ้ยเป่าอยู่วงวงลมนั่น โพดว่าลมแหง ระวัง เตรียมตัวไล่เลยนะ อ๋อ รุ่นพี่น้องรุ่นว่าสิได้กบบ่ เออ มื้อนี้สิฮอดอยู่บ่ซาวตู้นะบ่
ข้าวหมูกบอยู่
อืม
เรียกนำจากหลานซะ
กบอยู่บ่
เด้
อ้าวโอ้ย ร้อยซาวเปอร์เซ็นต์เพิ่นน่ะกระปูจ้ะพี่น้องจ้า กระปูห้ามบ่เอาเนาะห้ามบ่ได้อยากจ้าอยากกินกบ
มันออกเลยที่
ห้าอยากกินกบจ้า
จะหอด ใจเข้าเลย
อืม กำลังเลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ค่ำ
ถ้ามาเจอเข้าเปิด
เริ่มค่ำเข้าไปเข้าไปแล้วจ้าพี่น้องอืม โอ้
เธอขึ้นไปเอาปลาเข้าเบอร์ป้าป้า
นั่นกบดู
โอ้ยโอ้ยกบเต้นยงยักอยู่
ผู้ กบอีกแล้ว มีแต่ว่ากบ
ขึ้นว่าเลื่อนลงไปให้จังจ้า
อืม เอาสิได้บ่บัดนี้ เป็นอะไร
อืมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือบ่
กบนั่นเนาะ
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือของกบอันนี้
อีกแหละ หูได้ก็กบหูได้ก็กบแหกบ่ได้เห็น
กบ
ปูนี่สอดที่สอดว่าแต่ว่า
เลยเป็น
สอนสีสอนหาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กบลงนี่แหละหูนี่รถที่พวกนี้ คุบผู้เดียวนะยังมันต่ำลมอยู่เท่ายังนะ
อากู อ่าบัดกามีแต่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆซ้ำเขียดโม่สองตัวต่อร้อยเขียดน้อยๆสองตัวต่อพันเนี่ยอืม
หนูได้อยากด้วยกูอยากกินข้าวด้วย
<laughs> บ่ได้อยากเด้ออีกแล้วเด้อเออเอาจ้ะพี่น้องจ้าก่อนสิอวยก็ได้กบอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดก็ได้แต่ว่าซ้ำนี่นะเอ้าอันนี้ลงไปแล้วใช่เฮ้ย
ไป
อืมจักแม่นได้จักโตพี่น้องเอ้ยได้อยู่สิบกว่าโตนี่แหละอืม
มึงมึงไปกินข้าวไปไป ไอ้เอาเดี๋ยวก็มาห้ามลง
เออเอามาค้ามนะว่ากินส้ม
ได้ไปได้จะจบแล้วค่ะ
โอ้อยากได้มะขามเมื่อหากินส้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นะมะขามต่ำๆนี่โอ้อืมนี่นะไม้ต้อยก็มี
โอ้ได้ไปมาเสียงดกนี่นี่นี่
เออนี่เป็นพวอยู่นั่น
ไม่ใช่
นั่นเป็นพวอยู่
ทำไงได
มักน้อยเอามาหาขามเจียงแต่ว่ามันกินจังแซ่บ
ให้มันยังเดินพูดมาห้ามลงเป็นปุ๊บไปไปมันลงไปไปมือไป
เอาอีกแหละ
ไปกินข้าวมามามา
โอ้เอาเอาเทิงบ่อ้ายเทิงเสยเหมอเหมอเหมออ่ะโอ้ยมาจ้าพี่น้องจ้าฮอดสถานที่แล้วนะจ้าทุกคนเนาะ
กลับบ้าน
กลับบ้านจ้าเออเอาปิวไปแล้ว
งาน
มาเบิ่งผลงานก็เอ้ยซีแล้วได้จักโตจักโตพี่น้องมาเบิ่งซอยกันจ้า
งาน มาแบบกบไงนะจ๊ะ
อืมเพิ่นได้กบใหญ่เด้ออืม
ประมาณสิบเจ็ดโตหกสิบเจ็ดโต
สิบเจ็ดบ่ ทั้งกบทั้งเขียด
บอเขียนบรินา
อันนี้ของทีมงานทางนี้พี่น้องเฮ็ดแต่ผักขะแยงอาญะอยู่นี่เบิ่งจกออกเบิ่งซะก่อน
เอาเอาผักกระแยงออกเบิดเลย
พากันมาปืดกบเบาละกาโอ้เฮ้ย
มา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 
หืม
เฮ้ยมามามา
หิวมันหิว
กินข้าวเลยทั้งนั้นนะอู้ออกซะเนาะ
มาเด้อมาเด้
อ๋อแต่ตัวใหญ่อยู่ด้วย
อ
กินข้าวจ้าเพิ่นสิกินข้าว
นะมันนี่น่ะ เนาะ ตัวใหญ่อยู่ด้วย
อืม
อืมของเพิ่นก็ตัวใหญ่
ได้ในไสหลายน่ะ
ยิงเขาโลกกับแม่ประกาศเลยนะ
ไปพังคุณแล้ว
บ่ใครอยู่ในเพิ่นเนี่ย
ได้ทั้งนั้นนะใครแน่
ฟังผลแสดง
เออช้อน
ได้
ฟังผล
สอง
อยู่เอ้ย
มีกบ
โห
เอาใช้สองคนเพิ่นน่ะ
กำลังมานี่จ้าของพวกเฮาก็ได้อยู่สิบกว่าโตแต่ว่ามันโตน้อยพี่น้องเอ้ยซ้ำกบเอออันซ้ำขี้อัดซ้ำว่า
โอ้ยอันนี้ก็ใหญ่สุด
อย่าเพิ่งมาสิแคบเข้ามา
อืม
อันนี้ก็ใหญ่สุดกับประมาณสองตัวแล้วก็เบา
เออ
เออ
กบเบ้าจ้าของเพิ่นน่ะได้กบเบ้าอยู่สามสี่โตเพิ่นบ่เอ้ย
อืมมันหักตัวน้อยใหญ่ตัวใหญ่นะสอง
เนาะ อืม
มันก็เมื่อยหิวน้ำ
เนาะ
หิวน้ำแล้วก็โอ้ยเขาจะว่าเขาเขาเมื่อถ่าเขาเราไปจักว่า
เออ
มากเขายังอยู่นอก
เลาะมาหาเอ้ยซื้อเอ้ยสิเม็ดซอยหม้อยเนาะ
โอ้ยห้องหาอยู่ดังตุ้ยดังตุ้ยไปก่อนนะ
โห <laughs>
ให้อาดรัดหามคำห่วยมาห้องอายุพี่กับบ่เห็นเปิดมา
บ่เห็น
เอ้ยมาเดี๋ยวเด้อ
หนีเขาอยู่ในหนองหนีนี่
อืม อืม
ใกล้ๆนี่
กินข้าวจ้าพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวน้อยเมื่อยย่างนำเนาะกินข้าวมาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเด้อกินกับหยัง
เห็ดกระบาบกระทำเนาะ
ลาบปลา กินกินเฮ้ยกินอืม
อืมบอกเพิ่นบ่กินตำบักหุ่ง
เออ
ไอ้เอาพวกเป็นให้
หิว
หิวติ
หิวบ่
ไอ้เอาพวกเป็นให้
ระวังไข่ออกเด้อนางงะใช่น่ะ
เออ
อีไอเอาเป็นตะมิม
เพิ่งในเซอร์
อืม
เออ
เอามาต้นนั่นเป็นหญิง
เออเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นแม่
ถ่าซองเพิ่นนะก่อนพี่น้องเอ้ย
อีกหลาย
จังจะโง่เนาะเออกำลังย่างมาผู้
แล้วงุบงับงุบงับอยู่ บ่แม่นมันเต้นไปนำ
<laughs> อืมเอาให้ซุเพิ่นกินข้าวซะก่อนพี่น้อง